ปิดตรงนี้ สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันนะครับคันนี้เรามาจูน 1.9 เกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้เป็นรถหลังคาสูงนะครับมา ใส่วัด boost แปลงกระป๋อง wastegate ใส่กรองอากาศ Data Tech นะครับ แล้วก็จัด remap สเต็ป2ลูกค้าแมวนะครับผม ดูอัตราเร่งกันนะครับว่าจะเป็นวิ่งเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับแตะคันเร่งนิดเดียวพุ่งเลยนะครับ หมายเป็นคนจับดู feeling กัน นี่นะครับดูอันนี้ขับแบบใช้งาน ลืมไปเลยนะครับ ว่าเหมือนขับเกียร์ธรรมดานะครับ อันนี้คือต่อเนื่องไปเลยนะครับผม แล้วควันก็ไม่มีด้วยนะครับ นี่นะครับ คันนี้เป็นชุดโปร9,900นะครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่ม รถหลังคาสูงขับไม่มีอืดนะครับผมเกียร์ออโต้ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตอน feeling นอกรถบ้างนะครับ ไม่เดี๋ยวอันนี้พี่จะ ให้ไม้ถ่ายคลิปเนี้ย แล้วเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดินข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะ
ได้ครับ
แต่ถ่ายเสร็จก็กดเลิกอัดเลย
ครับ